สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูวิธีการใช้พัดลมโซล่าเซลล์นะครับ เป็นพัดลม DC เอามาใช้กับแผงโซล่าเซลล์ขนาด 330 วัตต์ แผง 330 วัตต์นะครับ จะมีแรงดันไฟอยู่ 36 ถึง 40 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราให้ดู แต่พัดลมเราต้องการไฟแค่ 9 โวลต์นะครับ เราก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ไฟจากแผงมา 37.2 นะครับ เห็นไหมครับ นี่ชัดๆ 37.3 โวลต์ พอเอามาผ่านตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ DC Buck Converter แล้วเราก็ปรับลดแรงดันนี่ปรับโดยหมุนนะครับ หมุนตัวนี้ ตัวนี้จะปรับได้นะครับนี่ เป็นไขควงแบนเล็กๆ ไขควงไฟฟ้านะครับ ปรับหมุน ลดไฟลงมาให้เหลือ 9 โวลต์ พัดลมตัวนี้ใช้ไฟอยู่ 9 โวลต์นะครับ ตอนนี้แดดไม่มี แดดหุบ ก็ยังสามารถใช้งานได้ เอาไฟจากแผงนะครับ ต่อเข้านี่เลย อิน แล้วเอาตรงนี้ เอามาเข้าพัดลมเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้พัดลมนี่นะครับ ลมแรงด้วย อันนี้ทำงานมาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับ 8 9 โมง 9 โมงนะครับ สตาร์ทได้เลย พอมีแสง เพราะแผงมีความเข้มข้นนะครับเขาจะผลิตไฟออกมา ให้เราได้ใช้งานทุกวัน ตัวนี้ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ผมได้ถอดแบตเตอรี่ออกไป ยังไม่ได้หามาใส่คืนนะครับ แบตเตอรี่เขาหลุด นี่ครับ เราเปิดให้ดูนะครับ สองสามเบอร์เลย พัดลมกำลังแรง แบบนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่มีพัดลม DC มีแผงใหญ่ๆ อยู่นะครับ สามารถพ่วงออกไปได้อีกนะ อันนี้ลองเอาไปใช้กันดู อันนี้ผมใช้ตัวเดียว คือแผงมันเหลือจากการติดตั้งจากจุดอื่นมานะครับ เราเอามาไว้บนหลังคา แล้วเราก็เอาไฟตัวนี้มาใช้สำหรับอยู่ท้องไร่ท้องนาหรืออยู่ในบ้านต้องการประหยัดค่าไฟช่วงกลางวันนะครับ หรือถ้าใครมีแบตเตอรี่ก็ทำเป็นชุดชาร์จ เก็บพลังงานแบตเตอรี่ไว้ใช้ตอนกลางคืน จริงๆ พัดลมตัวนี้จะมีแบตและมีแผงในตัว แต่พอดีว่าแบตเตอรี่พอดีมันระบบชาร์จในตัวมีปัญหา ผมก็เลยต่อตรงออกมาใช้ไฟจากแผงข้างนอกซะเลยนะครับ ก็ให้กำลังแรง กำลังลมแรงนะครับ ใครที่หาพัดลมหาแผงโซล่าเซลล์แบบมีแผงใหญ่แต่ไม่รู้ว่าจะเอาไฟมาใช้ยังไงนะครับ ใช้ตัวนี้เลยนะครับ DC Buck Converter ลองไปหามาใช้กันเลยนะครับ ราคาก็น่าจะหลักสิบ หลักสิบหลักร้อยนะครับ มีให้เลือกตามกำลังวัตต์ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้